กระเป๋า แซมโซไนท์ นะครับ เป็นกระเป๋าโน้ตบุ๊กนะครับ มีอยู่สองใบนะครับ เดี๋ยวชมสินค้ากันเลยนะครับ ว่าข้างในกระเป๋าเป็นยังไงครับ เริ่มจากชั้นที่ใช้เก็บโน้ตบุ๊กก่อนนะครับ เออเข้ามานะครับ จะเห็นได้ว่าตอนนี้เป็นช่องใส่โน้ตบุ๊กนะครับ ใส่ได้หนึ่งเครื่องนะครับ อ่า เท่าที่ผมลองดูแล้วนะครับ จอ สิบสี่ นิ้วนะครับ ลงมานะครับ มากกว่า สิบสี่ นิ้วจะไม่ได้แล้วนะครับ อันนี้ก็เป็น อ่า ตัว ตัว ตัวยืดตัวหดกระเป๋านะครับ สามารถดึงออกได้นะครับ นี่ครับ ก็จะทำให้แบบกระเป๋าใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ เลื่อนออกมาได้เยอะอีก อีกนิดนึงนะครับ ส่วนช่องต่อไปนะครับ ช่องที่สองนะครับ ช่องนี้นะครับ ใช้เก็บเอกสารได้นะครับ ดูจากว่านี่นะครับ เป็นแบบยังไงครับ เป็นชั้นๆนะครับ สามารถเก็บกระดาษ เอ สี่ ได้เลยนะครับ หรือว่าเก็บพวกแฟ้มอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ต่อไปชั้นสุดท้ายนะครับ มีอยู่สามชั้นครับ ชั้นนี้นะครับ ใช้เก็บพวกปลั๊กคอม หรือว่าพวกเมาส์ พวกฮาร์ดดิสก์อะไรอย่างเงี้ยครับ นี่เห็นไหมครับ จะมีสองช่อง ถ้านี้ก็เก็บอะแดปเตอร์นะครับ อันนี้ก็เก็บเป็นฮาร์ดดิสก์ก็ได้นะฮะ ส่วนนี้ก็เก็บของเล็กๆน้อยๆครับผม ส่วนข้างๆก็จะเป็น อ่า มีไอเป็นกระเป๋าเล็กๆนะครับ ให้เก็บของจุกจิกจุกจิกอะไรนิดๆหน่อยๆครับผม ส่วนกระเป๋าตรงนี้นะครับ จะเป็นมันจะบุบุไปอย่างดีเลยนะครับ นุ่มมากนะครับ แล้วก็ข้างหลังก็จะบุมาเหมือนกันนะครับ บุมาอยู่สี่จุดนะครับผม